หกราศีหลังจากตรุษจีนแล้วให้ท่านระมัดระวังอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ ทั้งหมดหกราศีนี้เราก็จะมาตรวจดูกันก่อนว่ามีราศีอะไรกันบ้าง ทั้งหมดหกราศีที่ต้องระวังนั้นราศีที่หกก็ยกให้กับราศีพิจิก ราศีพิจิกนั้นในเรื่องของการงานในช่วงนี้ในช่วงหลังตรุษจีนแล้วให้ท่านระวังในเรื่องของการงาน การงานนี้อาจจะมีการสะดุดลงได้ในช่วงนี้ท่านทำอะไร อาจจะติดขัดหรือว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทส่วนรวมอันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการโยกย้ายโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้การทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ชาวราศีพิจิกนั้นต้องระมัดระวังไว้ให้ดีในช่วงนี้จะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ ในเรื่องของการงานบางคนนั้นอาจจะว่างงานอยู่เป็นเดือนเดือนไม่มีงานทำไปสมัครงานอะไรกับใครก็ถือว่ายังไม่ได้งานทำในช่วงนี้ในเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกหลังตรุษจีนแล้วนั้นดวงชะตาของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ไม่ดีจะหยิบจับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานโดยฉับวันฉับพลันก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังชาวราศีพิจิก จะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะไม่มีความสำเร็จมีการติดขัดบางคนก็โดนเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินการงานอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลังตรุษจีนแล้วท่านระมัดระวังไว้สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ราศีที่ห้านั่นก็คือราศีธนู ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของตรุษจีนแล้วนี้นั้นให้ท่านระมัดระวังย่อมจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การเงินอันนี้อาจจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะไม่มีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูบางครั้งนั้น จะหยิบจับจับอะไรอยากได้อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเงินทองท่านชักหน้าไม่ถึงหลังการทำงานก็สะดุดอีกเช่นเดียวกันงานก็ไม่ดีเงินก็จึงไม่มีในช่วงนี้การกินการอยู่ก็ติดขัดอยู่เสมอ บางครั้งบางคราวก็มีเรื่องมีราวต้องให้จ่ายเงินมีแต่รายจ่ายรายรับท่านจะไม่ค่อยมีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีธนูพูดถึงในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็ถือว่าสะดุดอย่างมาก บางทีไม่พอจับจ่ายใช้สอยไปขอหยิบใครไปขอยืมใครก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการบางทีคนรักยังต้องเบินห่างหรือว่าเหินห่างคนคนที่เคยรักใคร่ชอบคอกันก็หนีห่างในช่วงนี้ถือว่าการเงินก็สะดุดในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็มีการเปลี่ยนใจในช่วงนี้ถือว่าดวงของเราชาวราศีธนูหลังจากตรุษจีนแล้วในช่วงนี้มีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังเขาไว้ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราในช่วงนี้ ต่อมาราศีที่สี่ ราศีที่สี่ที่ท่านต้องระวังนั่นก็คือราศีมังกร ชาวราศีมังกรหลังตรุษจีนอีกเช่นเดียวกันในท่านระวัง ในเรื่องของการโชคลาภอันนี้ในเรื่องโชคลาภท่านจะไม่มีทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอ จะไปสมัครงานอะไรทำอะไรก็ไม่มีใครเขา สนใจกับตัวเราถือว่าเราไม่มีโชคไม่มีลาภการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปทำอะไรหยิบจับอะไรก็ไม่ค่อยมีความสำเร็จบางทีบางครั้งเราทำงานตัวเป็นเกลียวก็ได้เงินมาแทบจะไม่พอจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่พอใช้ก็ว่าได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร ในเรื่องของโชคลาภจะไม่ค่อยมีบางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของโชคลาภบางคนอาจจะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆแต่ก็พอถึงจริงๆก็แล้วก็ไม่มีกับตัวของเราเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะสะดุดอยู่เสมอ ท่านจะต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นในช่วงนี้เพื่อประทังชีวิตไปก่อนชาวราศีมังกรถือว่าในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีบางคนก็คิดว่าจะได้โน่นได้นี่พอถึงจริงๆก็แล้วก็ไม่มีเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ภายในช่วงของตรุษจีนแล้วในช่วงนี้ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานทำรวมกับใครก็ระวังไว้อาจจะโชคไม่ค่อยดีบางทีอาจจะมีการโยกย้ายงานโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ต่อมาราศีที่สาม นั่นก็คือราศีกรกฎ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนั้น ก็นับว่าในช่วงของ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หลังจากตรุษจีนแล้วนั้นให้ท่านระมัดระวังหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการที่เรียกว่าคบคน อันนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านคบใคร เขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเราให้ท่านระวังไว้อาจจะไปโดนคนหลอกลวง ก็เข้ามาหาตัวเราเขาอาจจะตีสนิทพูดจาดีแต่จิตใจเขาไม่ซื่อตรงกับเรา ถ้าหากว่าเขามาร่วมทำงานกับเราก็อย่าไปไว้ใจเขาอาจจะทำให้เรานั้นต้องเสียผลประโยชน์หรือเสียงานเสียการได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังหลังจากตรุษจีนแล้วให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการคบคนในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระมัดระวังไว้ บางสิ่งบางอย่างท่านจะอยากได้โน่นอยากได้นี่แต่ในเรื่องของการเงินท่านจะยังไม่ค่อยมีจ่ายเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปอยากได้อะไรในช่วงนี้รอให้เรามีเงินมีทองเสียก่อนค่อยอยากได้เพราะในเรื่องของการเงินการทองก็เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันจะไม่มีในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอย่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหลังจากตรุษจีนแล้วชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังเขาไว้ในเรื่องของการ กินการอยู่อีกเช่นเดียวกันการกินการอยู่ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการท้องเสียท้องร่วงก็เป็นไปได้บางคนก็อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าล้มหมอนนอนเสื่อได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎภายในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีท่านทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ ต่อมาอีกหนึ่งราศีคือราศีที่สอง ราศีที่สองนั้นก็คือราศีเมถุนท่านใดเกิดอยู่ในราศีเมถุนภายในช่วงของตรุษจีนแล้วนี้นั่นให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อ หรืออาจจะมีการเจ็บป่วยได้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดี การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระมัดระวังย่อมจะมีการ แข่งขันหรือว่าจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีเมถุนสิ่งที่ท่านต้องระวัง อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเดินทาง ไปทางเหนือทางใต้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ สำหรับในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นหลังจากตรุษจีนแล้วท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับบางสิ่งบางอย่างท่านนั้นอาจจะต้อง จ่ายโดยที่ท่านไม่เต็มใจจ่ายก็มีบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีคนในครอบครัวหาเรื่องหาราวมาให้เราต้องเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้ขอให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ต่อมาเรามาดูราศีที่หนึ่งกันบ้างสิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือหลายสิ่งหลายอย่างชาวราศี ที่หนึ่งนั้นก็คือราศีสิงห์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์อันนี้ท่านระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของ การงานอีกเช่นเดียวกันเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าไม่ดีการงานของท่านท่านทำงานอะไรอาจจะมีการโยกย้ายโดยฉับพลันหรือบางทีบางท่านนั้นอาจทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีการโยกย้ายหรือมีการสับเปลี่ยนตำแหน่ง โดยที่ท่านไม่คิดมาก่อนในช่วงนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิด อยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับบางสิ่งบางอย่างก็มีของในบ้านหรือว่าของในครัวเรือนมีการผุพังหรือว่ามีการชำรุดสูญเสีย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนต้องซื้อหรือว่าบางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมาก่อสร้างก็ต้องมีการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมืออีกอันนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นั้นมีแต่รายจ่ายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นับว่าดวงการเงินการงานก็ยังไม่ค่อยดีโชคลาภก็ถือว่าในช่วงนี้หลังจากตรุษจีนแล้วยังไม่มีโชคไม่มีลาภท่านทำอะไรก็พอมีพอกินการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังไม่มีไม่สมควรที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้โชคได้ลาภให้ท่านขยันทำงานอันนี้ก็จะได้มาบ้างในช่วงนี้เพื่อเป็นเปรียบเสมือนเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ในเรื่องของสุขภาพและปรานามัยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีสิงห์ก็ต้องระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บหัวปวดท้อง ปวดน่องปวดแข้งปวดขาต้องไปหาแพทย์หาหมอเป็นประจำในช่วงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านต้องระวัง สิ่งที่เรามาบอกกันนั้นก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมดหกราศีนี้ที่เราหยิบยกขึ้นมาให้ท่านได้รับฟังกันหลังจากตรุษจีนแล้ว ทั้งหกราศีนี้ท่านระมัดระวังไว้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ทุกท่านเข้ามาติดตามรับฟังจากช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็มาคุยกันถึงหกราศีที่ท่านต้องระวังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี